สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ เครื่องนี้เนี่ยเป็นรุ่น Samsung a สิบ เอส อาการก็คืออัปเดตเวอร์ชันล่าสุดมา แล้วก็ขึ้นหน้าภาษาอังกฤษนะครับ ขึ้นหน้าติดตั้งไม่ยอมเข้าหน้าปกตินะครับ ไม่สามารถเข้าหน้าปกติได้ เดี๋ยวเข้าดูสเปคให้ดูนะ ก็ทำการลงโปรแกรมใหม่ไปนะครับ เนี่ยเป็นรุ่น a สิบ เอส เอ หนึ่งศูนย์เจ็ด เอฟ นะครับ หลังจากที่ลงโปรแกรมใหม่ไปแล้วเนี่ยข้อมูลทุกอย่างก็จะหายหมดเลย หน้าตาเป็นยังไงตอนที่มันติดหน้าเขียวภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้นะมันโหลดมันติดตั้งแต่ว่ามันไม่ไปไหนเลยนะครับ มันค้างอยู่แค่ตรงนี้ ปล่อยไว้ทั้งวันเนี่ยมันก็ยังไม่ติดนะครับ เราก็ทำได้แค่ลงโปรแกรมใหม่นะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ติดใช้งานไม่ได้เลยนะครับ แล้วข้อมูลทุกอย่างก็หายหมดเลยนะ แต่ก็หลังจากนี้จะสามารถใช้เครื่องได้แล้วนะครับ ใครที่จะอัปเดตเวอร์ชันก็ระวังไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า a สิบ เอส เนี่ยเจอหลายตัวแล้วที่อัปเดตเวอร์ชันแล้วมีอาการค้างแบบนี้นะครับ โอเค ใครมีปัญหาอะไรติดต่อมาที่ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ รับซ่อมมือถือขอบคุณมากครับ